อ๋อ เสร็จแล้วครับ นี้ต่อ นี้ต่อ ข้างล่าง ข้างล่างนี่ ไม่มีอะไร ฟิลเตอร์เนี่ยเปลี่ยนเป็น rainbow ได้นะ อ๋อ มีหลายฟิลเตอร์ให้ใช้ โห ตาลายเลยใช้เนี่ย โคเหมือนเดิมนี่แหละ เย็นตาสุดแล้ว ไปครับ optional ต่อครับ 4 ก้อนนะ แบตเตอรี่ เก็บม้วนฟิล์มมัน1อะไร มีแค่นี้เลยเหรอ 2 มี2ถ่ายได้2ครั้ง โอ้ ถ่ายอันนี้ ถ่ายนี้2ครั้งได้4ก้อนพอดี ถ่ายนี้2ครั้ง ถ่ายนี้2ครั้งเหรอ แต่มันต้องถ่ายนี้ด้วยอ่ะ ซิดอีกอะ <laughs> มีให้ซิดตลอด เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ผม <laughs> โลภ อยากถ่ายทั้งหมด ได้ไหม โลภ เราสามารถโลภได้ไหม ไม่ได้ ไม่น่าได้ แผงจอมันขาด เฮ้ย อันแน่ แล้วไงวะ <laughs> ผมถ่ายอะไรของผมวะ ปั๊บ เชื่อไม่ได้ว่ะ ผมต้องไปวางตรงนู้น ที่มันทับดิ โอ้ my god นี่มันทับแล้วมันหายไปเลยเว้ย อย่าให้ทับดิ อย่าให้ทับก็ไม่ได้ ใช่ไหม เนี่ยไม่ได้ มันเป็นสีแดง เอ้าเดี๋ยว เมื่อกี้ผมบอกว่าถ่าย2ครั้ง เพราะคือไม่สามารถเข้าไปหยิบได้จริงๆนะ มี3ก้อน ไม่พอ เอาล่ะ เออ มันต้องใช้อันข้างในด้วยอะ มันต้องใช้อันข้างในด้วยครับ ผมจะให้มันหล่นลงมาไง ซึ่งมันไม่น่าได้ปะ อ๋อ ได้อยู่ <laughs> อย่างนี้เรียกได้เหรอ ไม่มันต้องถ่ายติดมันต้องถ่ายติดหมดเลย ผมต้องถ่ายให้ติดทั้งหมด มันได้ป่ะอย่างเงี้ย มันถือว่ามันใช้ได้ป่ะ ดูก่อนดิ อ๋อได้นะ โอเค ถ้างั้นแปลว่านี้ใช้ได้ครับ แล้วก็วางเอ๊ะเดี๋ยว <laughs> อย่างนี้ ไม่นับเว้ย อย่างนี้ อย่างนี้ เฮ้ยมันไม่ได้ โธ่ อย่างนี้เอา ไม่ เดี๋ยวนะเราจะทำอะไรนะ อันนี้ยากตรงหามุมอ่ะมันต้องหามุมให้ถูก เอานี้ได้ไหม ไม่ได้ไม่ติด teleport อย่างเงี้ย <laughs> ใช่ไม่ได้วะ อันนั้นน่ะต้องลงด้วย ซึ่ง ทำยังไง Take 100 photo ซึ่งทำยังไง โหมันต้องมุมประมาณนี้แหละเว้ย มันจะ advance หน่อย <laughs> มันต้องใช่แน่ๆ เฮ้ยอะไรประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละ <laughs> ประมาณนี้อีกแล้ว ไม่ได้ว่ะ ทำไมวะ มันต่ำไปอ่ะ อันนี้เลยเอา ได้ไหม teleport จะได้ไหม เฮ้ยแล้ว teleport มันหายไปแล้วอ่ะมันใช้ได้ปะ ใช้ได้ก็แย่แล้ว มันต้องมีมุมที่มันเป๊ะเดี๋ยววะ มันต้องตรงนี้ เอาอีกแล้ว ตรงนี้อีกแล้ว ตรงนี้แน่นอนครับ <laughs> ถ่ายอะไรวะ นี่มาครบบอกเลย เล็งให้ถูกแล้วกัน ไม่ได้วะ Holy shit หรือถ่ายย้อนมา ป่ะ ผมว่าต้องเปลี่ยนวิธีแล้วว่ะ 1 2 3 4ไม่ได้ดิ <laughs> มันก็ได้แค่2อยู่ดีป่ะ ยังไงวะ ยังไงวะ เนี่ยมันก็ไม่ได้เนาะ อันนึงมันอยู่ข้างใน อันนึงอยู่ข้างในไปแล้วอะ เออ ใช้ยากว่ะ Holy shit อืม อุ๊ย เดินได้เหรอ อ๋อเดินได้ด้วยเหรอ โอ้ยเดินได้ก็แย่แล้ว โอ้ย เฮ้ยท้าย อะไร ชึบว้า เอาใหม่สังเกตดีๆฮะพิจารณาดีๆ มันใช่มันต้องแบบเมื่อกี้แหละเว้ย มันหามุมถ่ายติดหมดนี่มันก็ยากอยู่นะเอาจริง มันมีแค่มุมแบบนี้อะ ซึ่งไอ้มุมแบบนี้เนี่ยนะ อ่ะ <laughs> ตรงนี้อีกมุมหนึ่งไป มันใช้ได้ไหมไอ้ teleport เนี่ยที่ผมถ่ายมาเนี่ย เอ้ยใช้ได้ว่ะ แล้วผมต้องวางให้ไอ้เดี๋ยวนะ อันนี้ยังติดอยู่อ่ะ อ๋อใช้ได้ดิ อ่ะแล้วผมก็แค่วางให้มันตรง ซึ่งแม่งยากมาก มันติดกงดิเฮ้ย น่ะ ทำไงอ่ะ คือมันต้องอย่างนี้ป่ะเอ้ยเมื่อกี้ก็ผมก็ถ่ายอย่างนี้ป่ะ มันก็ยังไม่ได้ใช่ไหม ชึบ อยู่ไกลๆกด ยังไม่ได้ ถอยจนจะสุดแมปวะเนี่ย เอ้ยทำไมวะ You can swap มันเหมือนจะได้นะ แต่มันก็ยังไม่ได้ ติดไอ้อันเนี้ย เฮ้ยถามจริง อันนี้ เนี่ยมุมนี้มันก็สุดๆแล้วนะ ไอ้เหี้ยเอ้ยสิ้นหวังแล้ว ไม่สามารถออกไปจากที่นี่ได้ เอา และหลังจากที่ผมกด restart เพื่อมาเริ่มใหม่ ก่อนที่ผมจะหยิบฟิล์มอันนี้ก็ ทำให้ผมรู้แล้วว่า <laughs> ความจริงแล้ว มันง่ายแค่นี้เองครับ ก็คือ แทนที่ผมจะหยิบฟิล์มเลยผมถ่ายมันไปก่อน และหลังจากนั้น ผมก็สามารถ <laughs> เอาแบตเตอรี่มาวางคู่กันและถ่ายอย่างนี้ได้ ซึ่งมันทำให้ผมเหลือฟิล์ม1ม้วนพร้อมกับถ่ายแบตเตอรี่ได้จนถึง6ก้อนเลยทีเดียว ซึ่งมันใช้แค่4และไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปยุ่งเกี่ยวกับ พื้นด้านในเลยแม้แต่น้อย <laughs> บทจะง่ายก็ง่ายนะแต่พอคิดไม่ออกนี่ก็ ยาวครับ ให้5ก้อนเลยโถ เหลือแหล่ มึนหัวจริงๆ